มองเห็นเธออยู่ไม่ไกล พวกเราคือ SBFIVE เราร้องเพลง เราเต้นกัน yeah boom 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 ก็ไม่เคยรู้ว่าเธอเป็นใคร แต่รู้สึกได้ไปถึงหัวใจ และตอนนี้เรากำลังละลายยุ่งยุ่งเครียดเครียด
สวัสดีครับ และนี่คือรายการแคสชวนชื่นมะลืนเลยชวนคุยครับผม วันนี้นะครับผมเราอยู่กับ SBFIVE สวัสดีครับ ครับอ่ะแนะนำตัวกันหน่อยแนะนำตัวกันหน่อย
สวัสดีครับผมบาส SBFIVE ครับ
สวัสดีครับผมคอปเตอร์ SBFIVE ครับ
ทำไมคุณต้องข้ามผมอะครับสวัสดีครับผมเต้
เฮ้ยคุณคนไทย
SBFIVE ครับ
คือหลายคนอาจจะสงสัยนะครับผมว่าทำไม SBFIVE เหลือแค่ 3 คนคือพี่
ครับ
นั่นน่ะสิ
ตีไปบวชนะครับผมพาตีไปบวชนะครับผมแล้วก็อีกคนหนึ่งตายแล้วครับผม
เป็นพระ แล้วอีกคนหนึ่งอะครับ ตายตายแล้วเหรอ
ใช่ครับ
ตายได้ไงอะฮะ
ไม่รู้ข่าวใช่ไหม
ไม่รู้ข่าวเลยครับ
ผม
คิมมอน SBFIVE พาดหัวข่าวเลยครับพาดหัวข่าวดังมากคิมมอน SBFIVE สะดุดหกล้ม
สะดุดหกล้ม
ใช่
ว่าคุณแช่งหรือเปล่าครับเนี่ยคุณแช่งเขาหรือเปล่า
สะดุดถั่วงอกด้วยนะประเด็น
เหรอ เมื่อเช้าหูเองเขาอัพไอจีอยู่เขาน่าจะสบายดีนะฮะตอนนี้ผมอยากจะมีคำถามดีกว่าผมมีคำถามครับวันนี้มีคำถามมาสัมภาษณ์แบบ exclusive นะครับกับรายการแคส
ชวนชื่น
ชวนชื่นเมื่อลืน ชวนคุยครับผม
ครับผม
ครับผมลืมเองเฉยเลยมีทั้งหมด10คำถาม13คำถามนะครับผมถามไวตอบไวถ้าเกิดว่าถามช้าตอบช้าเกิน5วินาทีผมจะตบคุณครับโอเคนะครับตามบีฟนะครับผมข้อที่1 ครับผมซิงเกิล
ตบด้วย
Candy Crush สื่อถึงอะไรทำไมต้องเป็น Candy Crush
พวกเราคือ Candy Crush นะครับผมพวกเราคือ Candy ครับเปลี่ยนเป็นลูกกวาดนะครับผม SBFIVE คือลูกกวาดส่วนคำว่า crush มันพ้องเสียงกับคำว่า crush ที่แปลว่าเคี้ยวแบบ crush แบบว่าคนไทยแบบ crush เพราะฉะนั้นก็เลยเป็น Candy Crush เอาความรักมาให้นะ
ครับผม
เข้าใจไหมครับท่านผู้ชมฮะ
เข้าใจครับ
ถ้าเข้าใจใช่ไหมครับข้อที่2ครับผมด้วยคอนเซปต์ที่แทนตัวเองเป็นสัญลักษณ์ของวัยรุ่นถ้าไม่ใช่ลูกอมแต่ละคนจะแทนตัวเองด้วยอะไรเป็นอะไรพร้อมเหตุผลครับผมเริ่มจากเต้ครับ
ลูกกวาด ผมเป็นลูกกวาดแล้วกัน
ไม่เป็นลูกอมก็เป็นลูกกวาดเลี้ยวอย่างนี้เลยเหรอ
เลี้ยวอย่างนี้เลย
เหตุผลแล้วครับ
ไม่มีเหตุผลอารมณ์ล้วนๆครับ
เฮ้ยคุณไม่ได้คุณต้องตอบเหตุผลเนี่ยคุณไม่ให้เกียรติรายการคำถามผมเลยรายการแคสชวนชื่น
ไม่ได้เหรอ ถ้าไม่เป็นลูกอมจะเป็นลูกอะไรเป็นลูกบอลแล้วกันครับ
ชื่นมื่น ครับผม เหตุผลครับ
ผมชอบเตะบอล
นี่วัยรุ่นก็ชอบเตะบอลเน้นให้คนออกกำลังกายอะไรประมาณนั้น
ครับขอบคุณมากครับ
โอ้ดีมากครับผมน้องบาสครับ
ครับ ตอบหมดเลยเหรอ
ช้าครับช้าช้า
ไม่ใช่ ไม่ถามว่าคำถามเดิมเหรอมันไม่เปลี่ยนคำถามเหรอ
ถ้าคอนเซ็ปต์ตัวเองไม่ใช่มันถามทุกคนแทนสัญลักษณ์ตัวเองเป็นวัยรุ่นนะครับผมถ้าไม่ใช่ลูกอมจะเป็นอะไร
คำถามเดิมถามทุกคน
พี่คิมครับ
ทำไมครับ
ผมชอบเตะพี่คิม
ทำไมอ่ะ ไม่เกี่ยวอะไรกับเตะเลย
ผมหลอกผมหยอกไง
โอ้ยชอบคำตอบนี้มาก
เป็นอะไรครับ
เป็น
พี่คิมนี่เป็นตัวแทนของวัยรุ่นได้เลย
เป็นทำไมวัยรุ่นเพราะพี่
ได้เลย
เหตุผล
คิมทั้งหล่อทั้งเท่ครับผม
ยุคเก่ายุค 90
เฮ้ยเขาตอบดีมากเลยนะครับ
แต่ว่าตายไปแล้วนะครับ
ไม่ตายบ้ายังไม่ตายเอาคุณครับด้วยครับ
พี่เต้เป็นลูกบอลเป็นลูกประคำครับผม
ลูกบอล ทำไมอะฮะรุ่นเกี่ยวอะไร
วัยรุ่นต้อง มีที่พึ่งทางใจ
อ๋อ
ลูกประคำเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่พึ่งทาง
มีเหตุผล
มูเต้หน่อยมูเต้
ใจ มูเตซะหน่อยแค่นั้นแหละครับ
คนดูได้อะไรกับอะไรอย่างนี้บ้างครับ
เฮ้ยได้ความสุข
เขาอยากรู้ถึงผมไหมผมต้องตอบด้วยไหม
ได้ความสุข ไม่ต้องคนเป็นพิธีกร
ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ลูกอมนะครับผมขอ
ทำชวนช้าช้าช้า
ผมไอ้ คุณถ้าไม่ใช่ลูกอมนะครับ ผมอยากจะแทนตัวเองเป็นศิลปินวง SBFIVE ครับ
เฮ้ย
เพราะว่าเป็นตัวแทนแห่งวัยรุ่นยุคใหม่
เฮ้ย
มอง SBFIVE ก็เหมือนมองวัยรุ่นที่มีอนาคตทางประเทศรวมกัน
เฮ้ย
เยาวชนแห่งชาติ ผมบอกเลยว่านี่แหละแบบอย่างของสังคมสำหรับเยาวชนไทย ต่อมาครับผม ถ้าเปรียบตัวเองเป็นลูกอม ตัวเองจะเป็นรสอะไร รูปร่างหน้าตาเป็นยังไง ผมเป็นลูกอมรสมะนาว แต่กัดเข้าไปข้างในเผ็ดมาก รูปร่างหน้าตาเป็นรูป mini heart ครับผม อ้าวคุณ
ไปต่อไม่ถูกเลยอะ
ลูกอมรสอะไร
รสเมนทัลไงฮะ
แล้วรูปร่างหน้าตาของลูกอมเป็นยังไง
รูปร่างหน้าตาเป็น <laughs> เขาถามรูปร่างไม่ใช่ถามสี
ก็มีก็ได้ก็บอกได้ก็บอกได้
อ่ะสีดำก็ได้สีดำก็ได้
สีดำอ๋อเป็นเมน
สุขุม
ไม่เคยเห็นเมนทอนสีดำนะ
สุขุมลุ่มนึกอ่ะ
เหมือนแกะดำอะฮะ
เป็น menthol charcoal
เฮ้ย charcoal
ใช่ ชาโคด้วยเหรอดีต่อสุขภาพครับ
เอ้า
ดี
นี่ผ่านเลยคุณอ่ะ
ของผมอะรสต้มยำอยู่ข้างนอกข้างในเป็นรสหวาน
หน้าตาเป็นยังไงบ้าง
หน้าตาเป็นแบบเด็กอ้วนๆอ่ะ
เหมือนเด็กตาเด็กสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ใช่รู้ไหมเพราะอะไร
เพราะอะไร
เพราะอะไร
เพราะทุกวันเนี้ยผมโตแล้วผมก็แซ่บแล้วแต่ว่าจิตใจข้างในยังอ่อนโยน
แต่บอกตรงๆว่าถ้าเป็นลูกอมรสต้มยำผมไม่บริโภคครับ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
ทำเป็นเล่นถ้ามันมีขึ้นมานะ
แล้วถ้ามีขึ้นมาคุณนะ
เออ
ฮะ
ใส่
โอ้โหคุณจะต่อยผมอีกแล้วเหรอคุณอ่ะ
เออผมเป็นรถหมาล่าครับผม
แล้วรูปร่างหน้าตาเป็นไงฮะ
รูปร่างหน้าตาผมก็พี่รู้จักคอปเตอร์ SBFIVE ป่ะ
รู้จักครับ
รูปร่างเป็นอย่างนั้นเลยหล่อๆอ่ะ
เตี้ยๆตันๆนะ
ไอ
ข้อที่4นะครับผมเวลาเอาของไปให้คนที่ชอบถ้าไม่ใช่ลูกอมแต่ละคนจะให้อะไรด้วยเหตุผลอะไรเอาผมก่อนก็ได้นะครับผมจะให้นมเปรี้ยวครับ
ทำไมอะครับ
เพราะ อะไรวะอันนี้เป็นความจริงในชีวิตผมครับผมเคยจีบสาวด้วยการเอานมเปรี้ยวไปวางให้เขาแล้วก็เขียนบอกแบบว่าพักเที่ยงด้วยความเที่ยงก็แบบทานข้าวเยอะๆนะครับอะไรอย่างเงี้ย ไม่ติด โอเค
ของผมนะฮะผมอยากให้สาหร่าย
ครับผมสาหร่ายยี่ห้ออะไรครับ
<laughs> เท่าแก่น้อยสิครับ
โอ
โอ้ย tie-in tie-in tie-in
้ย ขอบคุณนะฮะเขาเป็นพรีเซนเตอร์ครับขออนุญาตนิดนึงครับเขาเป็นพรีเซนเตอร์
ไม่ผมอยากให้สาหร่ายเพราะว่าเป็นขนมที่อร่อยแล้วก็
ทำไมครับ
ดีต่อสุขภาพด้วยครับ
อ๋อ อะไรครับคนที่ชอบ
ฮะ
ถ้าไม่ใช่ลูกอมคนที่ชอบคุณจะเอาให้ของเขาคุณอะไร
อะไรอะฮะ
อะไร
ผมจะให้พอส
พอ
ทำหน้า
พอทำหน้าคุณด่าเขาหน้าเหนียกเหรอครับ
เพราะว่าผิวหน้า ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่
นะฮะ
คือหน้าที่ดีอยู่แล้วเนี่ย
เออ
ถ้าเป็นแบบต้องดูแลให้มันดีคงที่ไว้อย่างนั้น
ต้องดูแล เฮ้ยไอ้ด้วย
ใส่ใจมีความใส่ใจไม่ได้ด่าเขาหน้าเหนียก
ไม่ได้ด่าหน้าเนี่ย
โอเคโอเค
เออผมจะให้เป็นถุง
คุณด่าเขาหน้าเนียนอ๋อ
ยัง ผมให้เป็นถุงครับ
ถุง
ถุงผ้าครับถุงผ้ารักโลก คือมันเป็นเทรนด์นะครับผมเราจะคบใครสักคนเราต้องมีความชิคมีความ cool แล้ว
แล้วทุกวันนี้คุณให้ยังครับ
ให้ถุงครับ
ให้ถุงถุงผ้า
ให้
ถุงผ้าไง
ถุงผ้า
อ่อนได้ไหมว่า
ถุงผ้าครับอยากให้รักโลกไปด้วยกันครับผมแล้วก็รักเธอไปนาน
แต่ผมสนับสนุนเรื่องนี้นะเพราะว่ารู้สึกว่าทุกวันนี้เข้าเซเว่นลำบากมากเวลาซื้อของเยอะๆต้องหิ้วไปเองเขาไม่ให้ถุงแล้วนะครับผมดีมากครับข้อที่5นะครับความยากในการสร้างสรรค์ซิงเกิล
ครับผม
Candy Crush เนี่ยที่แตกต่างจากซิงเกิลอื่นคืออะไร
ยากหลายขั้นนะ
คุณตอบแล้วกัน
ตั้งแต่เรื่องของดนตรีนะเรื่องของ beat ของเพลง
ท่าเต้น
นะฮะ ท่าเต้นนะฮะมันมีการอัปเกรดหมดเลยนะฮะซึ่งเราเองเนี่ยก็คือจริงๆ
ท่าร้อง
ถ้าเราไม่มี basic มาก่อน หรือว่าไม่ได้รับการไม่ได้ฝึกกันมาก่อนเนี่ย การที่มาถึงเราจะมารับท่ารับเพลงอันนี้เลยนี่ค่อนข้างยากมากๆเลย
ยาก บอกเลยว่าท่ายากไม่เชื่อทุกคนลองไปเต้นดูนะฮะถ้าเต้นได้แสดงว่าทุกคนเก่งครับ
โอเค
น้องบาสขอ challenge ครับผม
แน่นอนครับ
นี่สุดยอดครับข้อที่6นะครับผม
ครับผม
ขอประโยคหวานๆที่มีคำว่า crush ลงท้ายด้วยครับ
ใน crush ไม่มีอะไรแต่ในใจมีแต่เธอ crush
รักนะครัช
พี่ดุนะครัช น้อง เกี้ยวกาดจังเลย
รอวิชา
รุนแรงรุนแรง
โอเค
ส่วนผมนะครับ crush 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 candy crush
น่า
เก่งจริงเลย
ผมถึงจบคนสุดท้ายไง ข้อต่อไปนะครับผมขอประโยคเด็ดของวัยรุ่นตามสไตล์ของตัวเองในแต่ละคน
มองเห็นเธออยู่ไม่ไกลพวกเราคือ SBFIVE
ที่ประโยควัยรุ่น
วัยรุ่น SBFIVE เป็นตัวแทนของอะไรพี่
วัยรุ่น
วัยรุ่นยุคใหม่ใช่ไหม
โอเคโอเค
ถูกต้องไหม
มองซ้ายและมองขวา
โอ้โห
หน้าไปจน
คุณก็ร้องเพลงกันเฉยเลยประโยควัยรุ่นนะโอ้ย
เอาไปไว้รุ่นเหรอ
ในกลุ่มเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
สมองเหงาเหรอ
อ่
เฮ้ย
จริงๆอันเนี้
เฮ้ยถูกต้องถูกต้อง
ยผมเอามาจากคำว่าสมองเหงาผมเอามาจากคำพูดของเพื่อนผมนะ
ถูกต้อง จริง สมัยก่อนเฮ้ย
ได้
ยกตัวอย่างประโยคนี้อย่างเช่นแบบ
เวลาเล่นเกมหัวร้อนแบบด่ามึงสมองเหงาปะเนี่ยอะไรเงี้ย
ของคุณมีไหมสมัยวัยรุ่นคุณ
ของผมค่อนข้างอินเตอร์นิดนึง
โอเคอะไร
I had a crush on you
เย้
ประโยควัยรุ่นหรือวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ใช่ก็คือเหมือนแบบว่าเฮ้ยแต่ก่อนบอกรักเฮ้ยฉันรักเธอมันเก่าแล้วอะ
อืม
สมัยวัยรุ่นของผมเนี่ยเวลาผมบอกว่า I had a crush แปลว่าเฮ้ยฉันตกหลุมรักเธอนะ
อืม
มันอาจจะนานมาแล้ว
อย่างของผมนะครับผมประโยคเด็ดวัยรุ่นตามสไตล์ของผมนะครับผมโตมาคำนี้ครับเป็นคำใหม่มากเพราะว่ามันเพิ่งเกิดเมื่อประมาณปีที่แล้วเองมั้งครับคำว่าจ๊าบ ถ้าถึงเวลาถ้านึกถึงช่วงเวลายุค 90 จะนึกถึงอะไรเป็นอันดับแรกยุค 90
ถึงนี่เลย
อ่ะ
พี่เอ XL Step
นี่ นึกอะไร 90
ผมอ่ะเพลงร็อก90ครับคุณก็เพลงร็อกเถอะเอา
ผมตอบนะครับผมนึกถึงกางเกงขาม้าครับผมแล้วก็แต่งตัวชิคๆแบบเท่ๆไม่รู้ว่าตอนนั้น
ขาม้ามัน80ไหม
90
ขาม้ามัน70 80เถอะคุณ
ไม่ตอนสมัย 90 ตอนเด็กๆผมเห็นเขาเด็กช่างเขาใส่กันน่ะ
90ขากระบอกครับผม
มันจะถูกกับผิดผมก็ถึงหนึ่งผ้าม้าคุณเกิดปี 2000 คุณจะมาเถียงไงผมใน 90 ของจริง
ผมเกิน 1999
ผมเกิด 19 ผมเกิด 19 น้อยๆอ่ะ
เอาเป็นว่านั่นแหละอ่ะม้าก็ม้าอ่ะ
เฮ้ยผมนึกถึงนี่ดีกว่าเกมบอยดีกว่า
แค่นั้นแหละจบปิ๊งปิ๊งเอาเนี่ยนะครับผมสุดท้ายที่สุดนะครับผมให้อวยพรนะครับผม Kazz Magazine ครบรอบ 14 ปีแล้วก็
โอ้14 ปีแล้ว
ก้าวสู่ปีที่ 15 นะครับผมอวยพรกันเลยครับผม
ครับก็ ขอขอบคุณ Kazz Magazine มาก
Magazine
ๆ นะครับผมที่ให้โอกาสพวกเรา SBFIVE แล้วก็ให้ความเอ็นดูใส่ใจพวกเราเสมอนะครับผมก็เนื่องในโอกาสครบรอบ 14 ปีนะครับผม
15
เพราะนั้นคัดหนึ่งสองสาม เนื่องในโอกาส ครบรอบ 14 ปีก้าวสู่ 15 นะครับผมก็อยากจะขอให้ อวยพรให้ Kazz Magazine นะครับผมเป็นนิตยสารขวัญใจวัยรุ่นต่อไปแบบนี้ แล้วก็เป็นนิตยสารที่ น่ารักน่ารักนะครับผมเหมาะกับไลฟ์สไตล์อย่างวัยรุ่นอย่างพวกเรา หรือว่าก็ขอให้ พี่ๆทีมงานทุกคนด้วยนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับสิ่งที่สมความปรารถนานะครับผม
เจอได้บน
ตลาดน้ำ
เจอได้ตาม เจอได้ที่แน่ๆชัวร์ๆก็คือบนเวทีรับรางวัลของ Kazz Award ครับผมปีนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครั บ
เราเล่นฮะสามารถเจอได้ในช่องทางนะครับผม Star Hunter Entertainment นะครับทาง IG Twitter แล้วก็ Facebook ครับผม หรือว่าจะเข้าไปดูเสพผลงานคอนเทนต์ต่างๆนะครับ
หรือ
ได้ที่ YouTube Star Hunter Studio ครับผม
Star Hunter Studio